สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรายการ U2T พาเที่ยวนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปชมแหล่งท่องเที่ยวนะคะ และสัมผัสวิถีชีวิตนะคะ หมู่บ้านทิพุเยตำบลชะแลค่ะดำเนินรายการโดยพวกเรานะคะ ทีมงาน U2T นะคะดิฉันนางสาวนินาราโชติรัตนาภูมิค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐวรรณวิเชียนค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาไปดูวิถีชีวิตนะคะ ของชุมชนหมู่บ้านที่ผู้เยตำบลชะแลกันนะคะ ว่าพวกเขาเนี่ยมีวิถีชีวิตอยู่กันยังไงนะคะ แล้วมีอาชีพอะไรที่ทำกันบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมสถานที่ไฮไลท์อะไรบ้างเดี๋ยวตามพวกเรามากันเลยค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ศาลานะคะ วัดทิพเยโกวิทยารามแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำการสัมภาษณ์นะคะ หลวงพ่อนะคะว่าวัดนี้มีความสำคัญกับหมู่บ้านนี้ยังไงนะคะ ตามมาเลยค่ะ
กราบนมัสการค่ะหลวงพ่อ เดี๋ยววันนี้นะคะ พวกเรานะคะ ชาว U2T ตำบลชะแลนะคะ จะขอมากราบสอบถามหลวงพ่อเกี่ยวกับความเป็นมาของวัดนี้ค่ะ ว่าวัดนี้ค่ะสร้างขึ้นมาได้ยังไงนะคะ แล้วเป็นมายังไงค่ะ
ဘုရားရောဘုရားရော
ဖျားရောနော်
ဘုရားရောတော့ကေရနော်အနေနော်တန်ရှိပဲနေတော့တရား
ก็วัดนี้ก็มีอายุประมาณมากกว่า 30 ปีนะคะ
ประมาณนี้ว่า เราที่ว่าเจ้าอาวาสหลวงพ่อว่าไม่ยีไอ้คนเราได้ว่ามาย่อมมาว่า มาว่าเราหลักเตาช่วยนะหลักตะเคหลักเตาเพาะหลักเตางูหลักเธอแล้วลงได้ยาหูน้อยละมา
เอามานะคะค่ะที่หลวงพ่อบอกว่าประเพณีกะเหรี่ยงก็จะมีประเพณีเยอะมากแต่ทีเนี้ยเจ้าอาวาสมาอยู่แต่หลวงพ่อท่านเพิ่งมาได้ไม่นานเนี้ยเขาก็ไม่รู้ประเพณีว่าต้องทำอะไรยังไงเงี้ย ที่เขาทำอยู่ทุกวันนี้ก็มีเข้าพรรษาออกพรรษาบุญกายศาสตร์บุญเจดีย์เทียน
อืม
เจดีย์เทียนนะคะ
ลาประเทศเนาะ ปอประเทศนี้มา
พฤศจิกาเนาะ
เออ
อาค่านักเลือปออ่ะ
ปอนี้เหรอ
แม่เว็บปอเนาะก็ถือเนาะโอลมาแม่อะ
เราที่ว่าไอ้บ้านกูพูดแล้วหมาโบเนาะโบเนาะ
อ๋อ หมาโบ ประมาณว่าถ้าเกิดว่า ทางรัฐเขาเปิดให้ท่องเที่ยวแล้วอ่ะก็จะมีงานบุญอยู่เหมือนกันค่ะ
มีบุญอะไรบ้างครับวันไหนช่วงไหนของเดือน
ลาตานะโบอตาแล้วเราแล้วโบ
ละ
ยาฮูเนาะ
ย่าฮู
ที่โบที่อยู่ข้าง
ทิพย์อ๋อ
อ๋อบุญเข้าทิพย์
มันบุญข้าวทิพย์
เดือนอะไรครับหลวงพ่อ
กุมภา
เดือนกุมภา
วันนี้พวกเราก็มากราบนมัสการเนาะมาขอความรู้กับพระอาจารย์หลวงพ่อเนาะ ก็จะกราบลาหลวงพ่อไปก่อนเพราะว่าเราจะไปเก็บภาพในหมู่บ้าน
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงฝึกศิลปาชีพบ้านทิพุเยแล้วนะคะ
อัน
ค่ะ
นี้นะคะก็เป็นอาชีพหนึ่งนะคะที่หมู่บ้านนี้นะคะ ชาวบ้านนะคะได้ทำกันมานานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าโรงฝึกศิลปาชีพเนี่ยทำอะไรบ้างแล้วก็มีอะไรบ้างค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่กลุ่มทอผ้าไหมจกลายกะเหรี่ยงหมู่บ้านทิพุเยนะคะ
ค่ะเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ เราจึงไม่สามารถที่จะไปสัมภาษณ์ผู้รู้หรือว่าผู้ที่ทำอาชีพนี้ได้นะคะ แต่เราจะเก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
และนี่นะคะคุณ ที่เขากำลังทำการทออยู่นะคะ จะเป็นลายที่ค่อนข้างสวยงามเลยนะคะ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่อีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นที่พักนะคะ อยู่ที่ไร่ซาตั้มนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมีคุณป้าคนดูแลนะคะ พานำชมนะคะ ว่าที่ไร่ซาตั้มแห่งนี้นะคะ มีที่พักอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปหาคุณป้ากันเลยค่ะ
นอนสองคนมีสี่หลังค่ะ
นอนสองคน
อ๋อ อันนี้คือมีเต็มๆมีสี่หลังใช่ไหมคะ
สี่หลัง มีตรงโน้นก็มีแล้วก็เป็นที่ตรงที่ลงน้ำของป้าก็มีเนาะได้
ก็คือหลังนึงนอนได้สองคนใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ
อ๋อ หลังละสองคนเหรอคะ
หลังละสองคน ห้องน้ำข้างในค่ะ
เปิดไฟได้ไหมคะ ก็คืออันนี้คือเราส่ง